สวัสดีครับ ชาพาทำนะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาแก้ปัญหาช่วยทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับแอป Garageband นะครับ ก็คือ แอปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอไว้ให้ดูก็ได้นะครับ ก็คือปัญหามันก็คือว่ามันจะขึ้นเตือนแบบนี้นะครับ เวลาเราใช้งานไปนะครับ มันจะขึ้นเตือนบอกว่า Garageband หยุดนะครับ แล้วก็เขียนว่า Garageband ถูกแอปอื่นขัดจังหวะ จึงทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ คุณจะสามารถเล่นหรืออัดต่อได้อีกครั้งเมื่อการขัดจังหวะนั้นสิ้นสุดลงนะครับ ซึ่งปัญหาเนี้ยนะครับ หลายคนเป็นแล้วไม่มีวิธีแก้นะครับ หาวิธีแก้ไม่เจอนะครับ ผม ได้ แอดไปในกลุ่มของ Garageband ในต่างประเทศนะครับ แล้วก็ไปถามเขาดูนะครับ ว่าเฮ้ยปัญหาแบบเนี้ยที่ผมเจอเนี่ยมันมีวิธีแก้ไหมนะครับ ซึ่งมันมี ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชาวต่างชาติได้ตอบคอมเมนต์ผมมานะครับ ผมขอบคุณมากเลยนะครับ ก็บอกว่า เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับแม่เหล็กนะครับ ที่อยู่กับเคส ของ iPad เรานั่นเองนะครับ ทีนี้ แม่เหล็กตรงไหนนะครับ ก็คือว่าเขาบอกว่าที่มันอยู่ระหว่างกลางก็คือแม่เหล็กตรงเคสนะครับ ตรงแถวๆนี้นะครับ ตรงเนี้ย ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีแม่เหล็กเข้ามาอยู่ใกล้นะครับ แบบเนี้ยถ้าเราพับเคสแบบเนี้ยนะครับ เนี่ย เคสถ้าเราพับแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะขึ้นเตือนแบบเนี้ยนะครับ เพราะว่าแม่เหล็กมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำงานยังไงเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะแก้ปัญหานะครับ ข้อที่1เลยนะครับ ก็คือถอดเคสนะครับ เวลาใช้โปรแกรม Garageband นะครับ ถอดเคสแล้วก็ทำงานนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ปล่อย ให้มันลงมาแบบนี้นะครับ ก็คืออย่าให้มันเข้ามาใกล้นะครับ แบบนี้แล้วเราก็ทำงานไปนะครับ Garageband นะครับ แบบนี้ นี่แหละครับ ก็หวังว่าคลิปสั้นๆแบบนี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้หลายท่านที่ยังไม่รู้อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ กับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ถ้าอย่างไรถ้าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถ กดติดตามให้ผมได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจไว้แก้ปัญหาเกี่ยวกับ Garageband แล้วก็อื่นๆอีก ที่ผมจะนำมาเสนอทุกท่านในอนาคตนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็สั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ Garageband นะครับ ลองถอดเคสใช้ดูนะครับ ใครที่ ถอดเคสแล้วก็ลองทำตามผมแล้ว มันเป็นได้ผลลัพธ์ไหมนะครับ ได้ผลลัพธ์ยังไงนะครับ ได้ผล ถอดออกแล้วมันไม่แจ้งเตือนหรือว่ามันยังแจ้งเตือนอยู่ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่มันหายเพราะว่าผมถอดเคสหรือว่าเป็นเพราะ การแก้ปัญหาถูกจุดที่เขาแนะนำมานะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ชาพาทำต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ